สวัสดีครับผม SOII MANAGER นะกลับมาอีกครั้งนะครับนะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวฟุตบอลนะครับผมนะฮะ เอาวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเมซุตโอซิลนะครับที่ทำการย้ายออกจากปืนใหญ่อาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับก็จบปัญหาดราม่าที่คาราคาซังมานานนับปีนะครับตั้งแต่ ที่เขา ออกมาพูดถึงเรื่องการเมืองนะครับระหว่างจีนกับอุยกูร์นะครับผมนะที่ทำให้ทาง บอร์ดบริหารอาร์เซนอลต้องพิจารณาครับว่ามันมีปัญหาเรื่องหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับ ทางจีนจะเลิกสนับสนุนทีมอาร์เซนอลนะครับผมนะฮะ ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าทางโอซิลก็ไม่อยากย้ายครับแต่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดสิ้นสุดนะครับผมนะยังไงก็ต้องไปนะแล้วก็เป็น เฟเนบาเช่นะครับที่มาซื้อตัวเขาไปนะครับพร้อมกับ สัญญานะครับผมจนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะสี่ปีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ ค่าเหนื่อยที่ลดลงนะครับยอมลดค่าเหนื่อย หกหมื่นแปดพัน ปอนด์นะครับจากของเดิมเนี่ย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นะฮะ คร่าวๆนะครับผมนะฮะก็ก็ยังรู้ครับว่าโอซิลเนี่ยใจก็ยังรักปืนใหญ่อยู่นะครับแต่ว่า เมื่อมันไปไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องไปทางเลือกใหม่นะครับแล้วก็ แฟนๆก็น่าจะ ดีใจนะครับที่จะได้เห็นเขากลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าฝีเท้าโอซิลเนี่ยยังสามารถเล่นในลีกระดับสูงได้อีกนะครับแล้วก็ การที่มาเฟเนบาเช่เนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถได้มีโอกาสเล่นฟุตบอลยุโรปเพราะว่าเฟเนบาเช่เนี่ยก็ สามารถคว้าตั๋วไปฟุตบอลยุโรปได้นะครับผมนะหลายฤดูกาลนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่อง เบอร์เสื้อในฤดูกาลนี้นะครับผมสาเหตุที่เลือกเลขหกสิบเจ็ดนะครับว่าเป็นเลขของรหัสไปรษณีย์ของบ้านเกิดเมืองซองกุนดักนะครับผมนะที่เป็นบ้านเกิดของเขานะครับที่ตุรกีนะฮะ แล้วก็คาดว่าทางฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ เฟเนบาเช่ก็จะจัดการยกเสื้อหมายเลขสิบให้เขาแน่นอนนะครับเพราะว่า ทางซาบาต้าเนี่ยก็จะ หมดสัญญายืมตัวนะครับกลับไปแอสตันวิลล่านะครับผมนะฮะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ใจหายและก็น่ายินดีครับอีกส่วนหนึ่งเลยแล้วคือเราจะได้เห็นฝีเท้าของเขาอีกครั้งนะครับอีกไม่นานเราก็จะเห็นเขากลับมาวาดลวดลายที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และเทคนิคอีกครั้งนะเพราะว่าคนอย่างเมซุตโอซิลเนี่ย นะเป็นคนมีของนะครับนะ ไงแฟนๆก็รอดูผลงานเขาต่อไปนะครับว่า จะไปไกลได้ถึงไหนนะครับเพราะว่าเราก็เป็นกำลังใจให้นักเตะที่มีฝีมือนะครับอย่างเมซุตโอซิลนะฮะ แล้วก็หวังว่าเส้นทางใหม่ของเขาในวัยสามสิบสองปีเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเมซุตโอซิล สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ อ่ายังไง อ่า SOII MANAGER ก็จะนำเรื่องดีๆข่าวสารดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับผมนะฮะ ฝาก SOII MANAGER ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับผมมีทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ